ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตอน หลวงปู่สวงช่วยแบบฟ้าผ่า หลวงปู่สวง คืออริยสงฆ์เจ้าผู้มีแต่ให้ ไม่เคยมีสมบัติเป็นของตัวเอง มีอะไรหลวงปู่แจกหมด แค่เราคิดในใจ หลวงปู่ก็สามารถล่วงรู้ได้ ยามเราเดือดร้อนเข้าตาจน เราจะร้องเรียกขอให้หลวงปู่ช่วย แล้วหลวงปู่ ก็ให้เราแทบทุกครั้ง ถ้าเรากลับมาคิดกันอีกมุมหนึ่ง ในเวลาที่เราจวนตัว แทบจะเอาชีวิตไม่รอด ที่เราจะพูดคำแรกก็คือ หลวงปู่ช่วยด้วย แล้วท่านคิดบ้างไหมว่า ในเวลาที่ท่านขอให้หลวงปู่ช่วย แล้วท่านก็รอดปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกัน คนอื่นๆก็ตะโกนขอให้หลวงปู่ช่วย คิดว่าในช่วงวินาทีนั้น ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก จะต้องตรงกันบ้างในวินาทีนั้น แล้วทุกท่าน ก็ได้สมดังใจปรารถนา หลวงปู่สวงพ่อผู้มีแต่ให้ อภินิหารแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่มีบ้างไหม เวลาที่ท่านมีความสุข ขอให้ท่านนึก และก็คิดถึงหลวงปู่บ้าง อย่างน้อยๆ แค่พูดว่า ขอส่งหลวงปู่สู่นิพพาน ออยเตียนเมียนบาน ลองมาฟังคลิปสัมภาษณ์เหตุการณ์นาทีเป็นนาทีตายกันครับ จากคุณเล็กแห่งบ้านละลม ขอเชิญรับฟังครับ น้องอะไรจ๊ะ
อ๋อชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะพี่
อ๋อเล็กเออเออน้องเล็กได้ได้เจออภินิหารกับหลวงปู่นี่บ่อยไหม
จ้ะ โอ้ยถ้าจะว่าถ้าจะว่าไปแล้วเนาะหนูอ่ะ คือยังไงอ่ะ ตั้งตั้งแต่เล็กๆมาเลยก็คือแบบ
โอ้โหเหรอ
คือหนูไม่มีพ่อแม่เนาะพ่อแม่ตายทิ้งแต่เด็กอ่ะเวลามีปัญหาหรืออะไรอ่ะ
อืม
หนูจะนึกถึงหลวงปู่ตลอด
อืม แล้วแล้วเคยเคยเจอกับหลวงปู่ไหม
เจอค่ะพี่
กับตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะ
ใช่ใช่ก็พี่สาวพี่สาวลูกของป้าน่ะแกจะสนิทกับหลวงปู่มากเวลาไปเนี่ยหลวงปู่จะเรียกให้นวดขาให้อ่ะ
เหรอ
ชื่อเก่งอะค่ะชื่อเก่งอะคนชื่อเก่งน่ะบางคนที่อยู่กับหลวงปู่เขาจะจะรู้จัก
เหรอ อืม อืม
เพราะว่าคนอื่นนี่หลวงปู่จะไม่ค่อยให้ให้ให้เข้าใกล้อ่ะแต่ถ้าเจอพี่สาวไปเนี่ยจะเรียกให้ขึ้นไปนวดเลยจ้ะ
เหรอเอ๊ะแล้วแล้วพี่
เวลาไปไหนไปไหนไกลๆอ่ะคะ
พี่สาวเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงค่ะแกอยู่กรุงเทพค่ะ
เออ เออแล้วแล้วแล้วนวดหลวงปู่เหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
คือถ้าเห็นเนี่ยหลวงปู่จะเรียกให้นวดอย่างอย่างสมมติว่ามีลูกศิษย์จะพาไปไหนเงี้ยก็จะต้องเรียกขึ้นรถไปด้วย ถ้าถ้าพี่สาวไม่ไปบางทีหลวงปู่ก็ไม่ไปเงี้ยหลวงปู่จะเอาขึ้นรถไปด้วยเวลาไปไหนไกลๆเงี้ยค่ะ
อืม เออตอนตอนที่เจอหลวงปู่นั่นเออคุณเล็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ
โอ้ยตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่น่าจะสิบสิบกว่าขวบอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็จำจำเข้าโครงหน้าได้
ตั้งแต่เล็กๆค่ะจำได้ตอนยี่สิบกว่าก็ยังเจอค่ะที่ไปกรุงเทพกลับมาอะไรเงี้ยก็ยังเคยไปหาหลวงปู่อะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ
อายุยี่สิบกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออตอนนั้นที่เจอหลวงปู่เจอที่ไหน
อ่ากระท่อมบ้านจะบก
บ้านอ๋อบ้าน
ส่วนมากจะไปทางเนี้ยค่ะทางกระท่อมบ้านจะบกอะค่ะ
บ้านจะบก
ทุกวันนี้ที่เขาเรียกกระท่อมสูงอะค่ะ
กระท่อมสูง
ติดถนนเลยกระท่อมสูงตาทนนะคะทุกวันเนี้ยลุงสุทนนะคะ
อะ ก็ เออใกล้ๆกับบ้านลุนไหม
ไม่ไม่ไม่จะอยู่ทางเนี้ยค่ะ
เหรอก็อ๋อ
อยู่ทางบ้านจะบกอะค่ะแต่ระหว่างบ้านละลมไปบ้านจะบกอะค่ะ
อืม
อุ้ยตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากบางคนอยู่กรุงเทพเขามาขอนะเขาได้โชคใหญ่อะไรเงี้ย
เออ เหรอ อืมเคย
เขาก็ซื้อไก่แบบตัวใหญ่ๆ
เคย
คู่ละสองสามหมื่นมาถวายอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
แต่ทางเนี้ยหลวงปู่จะอยู่บ่อยแต่ก่อนน่ะทางบ้านจะบกแล้วก็อะอะไรนะ
เหรอ
กระท่อม ตาอะไรนะอีกคนที่แกแกจะอยู่บ่อยอะแต่ก่อนน่ะ
ลุงกันหาหรือเปล่า
ตาตรงอะค่ะตาตรงอะ
อ๋อตาตรง
กระท่อมตาตรงอะค่ะ
ตาตรงนี่เป็นแฟนของยายแนบเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอออ๋อบ้านบ้านยายแนบเคยไปเคยไปเคยไปสัมภาษณ์ยายแนบ ลุงสำราญรู้จักไหม ลุงรองอ่ะ
สำราญ
ยายแนบนี่ก็เป็นพี่สาวแล้วก็มีน้องสาวชื่อแม่ละเอียดแม่ละเอียดแม่ละเอียด
อ๋อไม่คือหนูหนูก็ไม่ค่อยรู้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าแต่ก่อนหนูก็เด็กเนาะหนูไปก็คือพี่สาวชวนไปบางทีไปเอาเลขหลวงปู่อะไรเงี้ยหนูก็ไปกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เหรออ๋อ อืม <laughs>
<laughs> ก็เลยไม่ค่อยรู้จักใช่หนูไม่ได้คลุกคลีมากจ้ะ
ได้ได้ถูกไหมถูกไหม
ถูก
เหรอ
ถูกถูกค่ะ
เหรอ
หนูจำได้ตอนนั้นยายยายที่อยู่หลังบ้านอ่ะแกแกไปแล้วหลวงปู่แก
อืม เฮ้ยเหรอ
เขาก็แก้กันเนาะจับก็เจ็ดนมก็หนึ่งละห้านิ้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
งวดนั้นเลขออกเจ็ดหนึ่งห้าเลย
โอ้
จ้ะแกก็มาเล่าให้ฟังโอ้ยตกใจหมดเลยไปถึงหลวงปู่เรียกไปหาหลวงปู่ก็จับนมเขาไว้อย่างเงี้ยจ้ะ
เหรอ
แต่แกเสียแล้วป้าคนเนี้ย
ตอนตอนที่จับแกยังสาวหรือว่ายังไงตอนนั้นอ่ะตอนที่ปู่จับอ่ะ
ก็แกก็มีอายุแล้วค่ะมีลูกมีมีอะไรแล้วค่ะ
โอ้เหรอ
ค่ะมีอายุแล้วจ้ะ
อืม เออแล้วอย่างคุณเล็กที่เจออภินิหารของหลวงปู่นี่ที่ว่าเอออย่างใกล้ๆนี่คืออะไรที่เจอ
ที่ที่ล่าล่าสุดเนี่ยก็คือที่ว่าลูกสาวชักอะนอนอยู่ดีๆตีห้า
อืม
ตีห้าประมาณตีห้าอยู่ดีๆลูกชัก
เหรอ
ชักแบบนานมากจนหมอเขาไม่เชื่อว่าถ้าชักนานขนาดนั้นคือคนมันจะไม่ปกติอ่ะ
อืม
เขาบอก หมอเขาก็ถามว่าร้องเพลงชาติจบหนึ่งหนึ่งหนึ่งรอบไหมหนูบอก หนูบอกว่าไม่ต่ำกว่าสองรอบหนูว่าอย่างเงี้ย
อืม
เพราะชักนานมากแบบ พ่อเขาก็ร้องไห้เลย ว่ายังไงลูกก็ไม่รอดแน่ๆทีนี้หนูนึกอะไรไม่ออกหนูก็นึกถึงหลวงปู่นะหลวงปู่ช่วยด้วย
อืม
หนูเรียกหลวงปู่ไม่ไม่นานอ่ะ ลูกสาวก็เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมานะเหมือนแบบหายใจคลืกขึ้นมานะเหมือนตอนแรกไม่หายใจแล้วแบบเกร็งเกร็งหมดเลยไม่หายใจค่ะ
อืม เหรอ เหรอ
ค่ะพอสักพักนี้ได้ยินครึกครึกมาคือแบบหายใจเหมือนหายใจเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอ้โหแสดงว่าในช่วงที่เกร็งนั่นคือระบบการหายใจไม่ทำงานแล้วนะ
ใช่ก็คือเกร็งแบบตัวนี่ซีดหมดแล้วค่ะความรู้สึกของหนูนะว่าผีเข้า
อืม เหรอ
ความรู้สึกหนูว่าเหมือนผีเข้าแบบนานมากนานแบบทำยังไง
อืม
ป้าแกเคยบอกว่าให้กดตรงท้องเวลาคนชักอะไรเงี้ยหนูทำยังไงทำยังไงลูกก็ไม่หายแบบ
อืมตอนลูกสาวอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
จ้ะ ก็ยี่สิบแล้วค่ะเนี่ยเพิ่งไม่นานมานี้เอง
อ๋อ อ๋อเหรอ
เมื่อตอนต้นปีค่ะ
เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ปลายปีค่ะปลายปี
อืม
พฤศจิกาธันวาหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
แล้วได้ไปหาหมอไหมเอออืม
ไปค่ะไปไปภูสิงห์เขาก็ส่งไปเช็คสมองที่ศรีสะเกษ
อืม
หมอก็นัดไปสองสามรอบเข้าอุโมงค์อะไรทุกอย่างเจาะเลือดตรวจ
อืม อืม
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ
เหรอ
แล้วหมอให้ยากันชักมากินนะกินคืนเดียว
อืม อืม
อ้วกทั้งวันเลยเวียนหัวทั้งวันหนูก็ไม่ให้กิน
เหรอ
หนูก็ไม่ให้กิน
แล้วได้บอกหมอไหม
หมอเขาก็งงว่า ก็คือพอหมอนัดไปหมอก็ถามว่า
อืม
ชักอีกไหมไม่ค่ะกินยาทุกวันนะคะไม่ไม่ได้กินอ้าว
อืมอ่า
หมอก็ว่าอ้าวทำไมไม่กิน
อืม
ก็กินไปแล้วมีอาการเขาคลื่นไส้เวียนหัวหนูก็เลยไม่ให้กิน
อืม
ทีนี้หมอก็บอกว่า กินแรกๆมันจะมีผลอย่างนั้นแหละเราก็เลยว่าช่างเหอะไม่อยากให้ลูกกินยาด้วยค่ะ
เหรอ อืม
ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยไม่เคยชักก็คือถ้าลมชักทั่วไปมันต้องชักเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
อืม
อันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นเลย
แล้วเขาเขาเขาเคยเป็นมาก่อนไหมชักเนี่ย
ไม่ค่ะไม่เคย
ไม่เคยเป็นถึงอายุยี่สิบก็ไม่เคยเป็นเหรอ
ไม่เคยค่ะ หมอเขาก็นัดไปเช็คเรื่อยๆสองสามเดือนเช็คทีอะไรเงี้ยนัดไปสามสี่ครั้งเขาเขาก็บอกหมอไม่นัดแล้วนะไม่ไม่มีอะไรเขาว่าอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม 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 อืมแล้วหลังจากเรียกปู่นี่รู้รู้สึกได้ทันทีเลยหรือว่าลูกสาวอาการดีขึ้นเลย
รู้สึกเลยเรียกปู่ได้ไม่ถึงครึ่งนาทีอ่ะ
เหรอ
ได้ยินเสียงครึกหายใจเข้าใช่ค่ะ
เออมันก็ก็เป็นวิทยาทานนะ
ใช่แรกแรกแรกๆที่หนูตามคนก็ดูไม่ค่อยเยอะทีนี้หนูก็ แนะนำเออญาติพี่น้องอะไรเงี้ยคนรู้จักคนสนิทอะไรเออเนี่ยติดตามดูประวัติหลวงปู่สวงอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะด้วยความที่มีใจรักหลวงปู่ และศรัทธาในตัวหลวงปู่อย่างเปี่ยมล้น ตั้งแต่ตอนที่ได้พบหลวงปู่ หลวงปู่คงรู้ด้วยญาณของหลวงปู่ ว่าอย่างไรเสีย หลวงปู่คงจะไม่ปล่อยให้หลานของหลวงปู่ต้องมาจากไปในเวลาอันสั้นเช่นนี้ แต่ ถ้ากรรมเก่าที่สั่งสมมา และถึงคราวต้องชำระกรรม นั่นก็คง ต้องเป็นไปตามพรหมลิขิต แต่อย่างน้อย เสียงตะโกนเรียกให้ปู่ช่วย คงไม่ทำให้หลวงปู่สวง ละเลยได้ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น ได้เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ